วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างแล้วก็ปรับแต่งหน้า Login นะครับ ว่าจะมีการใช้งานอย่างไรนะครับ ก็วิธีการสร้างหน้า Login ในการเข้าใช้งาน Wi-Fi Hotspot ครับ ก็ให้ไปที่เมนูการจัดการ Hotspot แล้วก็หน้า Login นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Hotspot แล้วก็ Login Page นะครับ เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะมี หน้า default page ขึ้นมาให้นะครับ เราสามารถตั้งชื่อนะครับ test new login ครับ ปัจจุบันเราจะมีเทมเพลตอยู่ สอง แบบนะครับ เป็นลักษณะที่เป็น full กับ minimal นะครับ ก็จะมีการวาง layout ที่ต่างกัน อย่าง minimal เนี่ยก็จะใช้รูป background พื้นหลังนะครับ ถ้าเป็น full เนี่ยก็จะมีรูปอยู่ด้านข้างนะครับ โอเค ผมลองเลือกเป็น minimal ก่อน ทีนี้เราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้าง เราสามารถเลือก username password ตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะให้โชว์กล่องในการใส่ username password หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับกรณีที่ เรา add user หรือ upload user เข้าไปในระบบ แล้วต้องการให้เขา login ด้วย username password เลยนะครับ ก็จะเปิดใช้ ตัวในส่วนของ username password ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับก็จะมีในส่วนของการ enable self registration นะครับ ตัว self registration เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ให้ user ลงทะเบียนเองกรอกข้อมูลตามที่ มีการตั้งค่าไว้นะครับ จากนั้นก็สามารถเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเราให้ user สร้าง account ครั้งเดียว เพื่อใช้งานเข้าใช้งานครั้งเดียว แล้วก็ ทิ้ง user account นั้นไปเลยนะครับ อาจจะไม่ได้เอา user นั้นกลับมา login อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราใช้ในส่วนของที่เป็น register with email หรือ register with phone number อันนี้ก็จะต่างกันไปนะครับ ตัว register with email เนี่ยก็เหมือนกับจะเอาอีเมลของเขาเนี่ยมีการลงทะเบียน แล้วก็ครั้งต่อมาเขาสามารถใช้ username ครับเป็นอีเมล แล้วก็ password เป็นค่าที่เขาตั้งไว้เพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นการ register with mobile phone number อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลงทะเบียนโดยใช้เบอร์มือถือนะครับ กรณีที่จะใช้งานได้ก็จะต้องมีการลิงก์กับ ตัว เอส เอ็ม เอส package ก่อน หรือต้องมีการเติม เอส เอ็ม เอส เข้าไปในระบบนะครับ ถึงจะใช้งานได้ ต่อมาครับจะเป็น Login with Azure เอ ดี นะครับ อันนี้ก็คือจะต้องมีการตั้งค่าการใช้งานร่วมกับ Azure เอ ดี ก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับ แล้วก็ Social Login ครับ ปัจจุบันจะ support สาม Social Login นะครับ ก็คือ Facebook Line แล้วก็ X นะครับ หรือ Twitter นั่นเอง นะครับ เราสามารถที่จะเปิดปิด แล้วก็เปิด Enable เพื่อใช้งานได้เลย อันนี้เรามีการทำ เอ พี ไอ ค่า default ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เวลาจะใช้งานก็แค่เปิด แล้วก็สามารถ login เข้าใช้งานได้เลย ทาง Sierra เนี่ยจะเป็นคน ดูแลในเรื่องของตัว เอ พี ไอ ให้สามารถใช้งานกับ Facebook ได้นะครับ ซึ่งโดยปกติอย่าง Facebook เนี่ยจะค่อนข้างรัดกุมในการอนุญาตให้ให้ใช้งาน เอ พี ไอ มันก็จะมีการ audit เรื่องการใช้งาน เอ พี ไอ ตลอดเวลานะครับ เราก็ต้องคอยตอบทาง Facebook ว่าเราเอา เอ พี ไอ ไปใช้ด้านไหนเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ตลอดนะครับ ซึ่งกรณีที่ Login ผ่านพวก Social Login เนี่ยส่วนใหญ่จะได้ข้อมูลที่เป็น Public Profile แล้วก็ตัว Email Address หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ลูกค้าลงทะเบียนไว้กับระบบนะครับ ก็จะให้มาเป็นค่า default นะครับ ส่วนอันสุดท้ายครับจะเป็นการลงทะเบียนด้วย Access Code นะครับ ก็จะใช้งานร่วมกับเมนูที่เป็น Access Code ที่เหมือนกับใส่โค้ดไปปุ๊บ แล้วก็ระบบจะมีการ random user password เพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะเป็นลักษณะที่เป็นห้องประชุมสัมมนานะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองปรับแต่งเอาเท่าที่ใช้ก่อนง่ายๆนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเมนูของการ customization นะครับ เราสามารถปรับสี background นะครับ ได้ หรือจะเลือกรูปภาพที่เราต้องการใช้งานก็ได้โดยการอัปโหลดเข้าไปนะครับ Login card ก็จะเป็นตัว background ตรงด้านนี้นะครับ โลโก้นะครับ default โลโก้ก็จะเป็นของ Seara เราสามารถปรับไซส์โลโก้ตรงนี้ได้ หรืออัปโหลดโลโก้ที่เราต้องการขึ้นไปก็ได้นะครับ ปรับตำแหน่ง position ต่างๆ ได้นะครับ รวมถึงสี เดี๋ยวผมลองเป็นสีขาวดีกว่า จะดูเข้ากว่านะครับ text style ต่างๆนะครับ ขนาดของตัวอักษรสีตัวอักษรก็ปรับตรงนี้ได้ button style นะครับ ลักษณะของปุ่มนะครับ Social Login ก็จะมี สอง แบบครับ ก็คือใช้ค่า default ที่เป็นโลโก้กับข้อความหรือจะเป็นโลโก้อย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการลงทะเบียนด้วยอีเมลก็จะมี สอง แบบเป็น text นะครับ มีตัวอย่างให้ดูกับ button นะครับ ซึ่ง สอง อันนี้ก็จะโชว์ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ต่างกันนะครับ ต่อมาครับในส่วนของภาษานะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ครับ ในส่วนของ header แล้วก็ footer ก็จะเป็นคำกรณีที่เราเปลี่ยนภาษานะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมลองเปลี่ยนภาษาเป็นไทยนะครับ ก็จะเป็นข้อความภาษาไทยเลยเป็นคำว่าสวัสดี Wi-Fi ถ้าผมลองเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นข้อความภาษาญี่ปุ่นเหมือนกัน ตรงนี้เราก็ปรับได้นะครับในส่วนของ header แล้วก็ footer case footer ผมลอง preview ให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ในส่วนของภาษาครับ เราสามารถเลือกตัวภาษาที่ให้ลูกค้าเลือกได้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะ enable ว่าจะให้เห็นภาษาไหนบ้าง อย่างอันนี้ถ้าผมเลือกเกาหลีเพิ่มขึ้นมาก็จะเห็นทั้งอังกฤษ ไทย ญี่ปุ่น เกาหลีนะครับ เวลากด preview ก็ดูตรงนี้นะฮะ ซึ่งค่า default เนี่ยจะเป็นค่าที่เวลาระบบตรวจสอบครับว่า user device setting หมายความว่าถ้า อุปกรณ์เครื่องตั้งภาษาเป็นภาษาไหน ถ้าเจอก็ให้ใช้เป็นภาษานั้นนะครับ แต่ถ้า <coughs> เรากำหนดไปเลยว่าเป็นภาษาไทย ไม่ว่าเขาจะตั้งภาษาเครื่องเป็นอะไรก็ตาม ก็จะเข้ามาเห็นเป็นภาษาไทยก่อนเสมอนะครับ ต่อมาครับเป็นในส่วนของชื่อผู้ใช้เราสามารถแก้ได้ครับ ถ้าเราไม่ต้องการเป็นคำว่า user เราอาจจะเป็น room number หมายเลขห้อง แบบนี้ก็ได้นะครับ รหัสผ่านกรณีรหัสผ่านเรารู้อยู่แล้วว่าอาจจะเป็นยกตัวอย่างนะครับ surname หรือภาษาไทยก็อาจจะเป็นนามสกุลอะไรอย่างนี้ก็อาจจะใส่ข้อความนี้ได้กรณีที่เอาไปใช้กับโรงแรมและ interface กับ พี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หรือจะใช้ค่า default ก็ได้นะครับ โอเค ซึ่งเราสามารถปรับ adjust scale ดูได้นะครับ รวมถึงการ preview นะครับ ว่าเห็นเป็น mobile เป็นยังไง เห็นใน desktop เป็นยังไงนะครับ สามารถลองทดสอบดูได้นะครับ ถ้าได้ค่าที่ต้องการแล้วเราก็ตั้งชื่อแล้วก็เซฟได้เลยครับ โอเค ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสร้าง Login Page ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะลองเอา Login Page นี้นะครับ ไปใช้ใน Wi-Fi เอส เอ ดี นะครับ ว่าเราสามารถลิงก์ไอตัวหน้า Login ที่เรากำหนดเนี่ยไป Wi-Fi แต่ละชื่อได้ยังไงนะครับ